Hello everyone, welcome back to the class of English with Teacher Prae again. Today we are going to study about Unit three, Lesson two in the topic of Healthy Habits Units for student grade five. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูแพรอีกครั้งนะคะ ในคลิปวิดีโอการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษสำนักสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ เพราะว่าโรงเรียนของครูแพรเนี่ยปิดเทอม แต่ตอนนี้โรงเรียนเปิดเทอมแล้ว ดังนั้นก็เข้ากลับเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ใหม่ ซึ่งยังคงเป็นการเรียนในบทเรียนที่ สาม หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม แต่วันนี้เราจะเป็น lesson two แล้วนะคะ ในหัวข้อที่ชื่อว่า illness นะคะ คืออาการเจ็บป่วย โรคต่างๆ นั่นเองค่ะ Are you ready? Let's start. โอเคนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ในทุกๆ ครั้งนะคะ เราก็จะต้องมีการเรียนรู้เกี่ยวกับ contents of this lesson plan นะคะ ก็คือต้องมาดูว่าแต่ในในแต่ละบทนักเรียนเรียนอะไรไปบ้างนะคะอ่าเราลองมาดูกันนะคะ เหมือนที่ครูแพรบอกวันนี้เราจะเข้าสู่กระบวนการของ lesson two คือเรื่องเกี่ยวกับ illness นะคะ ก็มาดูว่าต้องเรียนอะไรกันบ้างนะคะ ให้นักเรียนอ่านและศึกษารายละเอียด จากหนังสือเรียนภาษาอังกฤษ Smile ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า หน่วยการเรียนรู้เรื่อง Healthy habits แล้วดำเนินกิจกรรมดังต่อไปนี้ค่ะ มีการศึกษาคำและประโยคจากหน่วยการเรียนรู้เรื่อง Healthy habits in the topic of illness อย่าลืมนะคะ วันนี้เราไม่เอา healthy และ unhealthy food แล้วเราเรียนจบไปแล้ว วันนี้เราเป็น illness นะคะ มีการจดและคัดคำศัพท์ตามที่ครูผู้สอนกำหนดให้ มีการทำแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียน และหนังสือแบบฝึกหัด Smile หน่วยการเรียนรู้เรื่อง Healthy habits ในหัวข้อ illness แล้วส่งงานตามระยะเวลาที่กำหนดเพื่อบันทึกคะแนนนั่นเองนะคะอ่าคราวนี้มาดูสิคะในหัวข้อของ illness เนี่ย นักเรียนจะต้องเรียนอะไรบ้างนะคะ number one illness นะคะ ก็คือคำศัพท์เกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยนะคะ number two do and does อันนี้เป็นไวยากรณ์นะคะ คือหลักการใช้ do กับ does นะคะ number three should and shouldn't นะคะ เป็นไวยากรณ์เหมือนกันนะคะ and number four conversation คือการแต่งบทสนทนานั่นเองค่ะ อ่ะ คราวนี้นะคะเข้าสู่กระบวนการของเรื่องราวเกี่ยวกับ illness แล้วนะคะนักเรียน แต่ก่อนจะเข้าสู่กระบวนการของ illness วันนี้เราไม่ใช้หนังสือเรียน วันนี้เราจะใช้แต่สมุด ทายสิคะ ท้ายคาบจะได้ทำอะไรกันนะคะ แต่ขอทบทวน นิดๆหน่อยๆในบทก่อนหน้านั้นใน lesson one นะคะ Open your workbook on page number twenty-seven วันนี้มีการฝึกการอ่านนิดๆหน่อยๆนะคะ And again, open your workbook on page number twenty-seven มาดูกันนะคะนักเรียน อ่ะ มาดูกันนะคะ นักเรียนลองดูในกรอบข้างล่างนะคะ จะมีคำศัพท์ให้นักเรียนอยู่ทั้งสิ้น one two three four five six ในหน้า ยี่สิบเจ็ด นะคะ ตรงกรอบข้างล่างจะมีอยู่ทั้งหมด เจ็ด คำ ต้นคาบเราจะมาเรียนเรื่องการออกเสียงโดยใช้ตัวแรกก่อน G นักเรียนเห็นใช่ไหมคะ G G เนี่ยถ้าออกเสียงเป็นพยัญชนะไทยเนี่ยจะเท่ากับตัวกอไก่ อีกครั้งหนึ่งนะคะ G ออกเสียงพยัญชนะไทยคือกอไก่ แต่ถ้า G E จะออกเสียงพยัญชนะไทยเป็นจอจาน ไม่เหมือนกันนะคะนักเรียน อีกครั้งหนึ่งนะคะ G ออกเสียงพยัญชนะไทยคือกอไก่ ส่วน G กับ E คือติดกันนะคะ G E คือออกเสียงพยัญชนะไทยเป็นจอจานนะคะ มาอ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะ ดูตัวแรกก่อน ตัวแรก G L U E S ครูแพรทำเป็นสีชมพูไว้ให้แล้วนะคะ อันนี้ออกแต่ G นะคะ G L U E S อ่านว่า glues อีกครั้งหนึ่งนะคะ glue นะคะ เพราะเป็นตัว G ตัวเดียวต้องเป็นกอไก่ glue แปลว่า กาวค่ะ นักเรียนอย่าลืมเขียนคำแปลและเขียนคำอ่านลงไปในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบเจ็ด ด้วยนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ G L U E G L U E S จริงๆในหนังสือเป็น G L U E เฉยๆนะคะ ไม่เป็นไร อีกครั้งหนึ่งนะคะ G L U E glue แปลว่า กาวค่ะ ตัวที่สองค่ะ G R E E N G R E E N อ่านว่าอะไรคะนักเรียน บางคนอ่านได้ละ ตัว G ตัวเดียวมีค่าเท่ากับกอไก่นะคะ คือ green green แปลว่า สีเขียวค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ green G R E E N green สีเขียวค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ตัวต่อมาค่ะ G U N G U N อ่านว่า กัน กันแปลว่าอะไรคะ ปืนนะคะนักเรียน อีกครั้งหนึ่งนะคะ G U N กัน แปลว่า ปืนค่ะ อย่าลืมเขียนคำอ่านและคำแปลลงไปด้วยนะคะ แล้วให้เขียนทฤษฎีลงไปในหนังสือแบบฝึกหัดด้วยว่า G เท่ากับเสียงของกอไก่ และ G E เท่ากับเสียงของจอจานนะคะ เป็นการฝึกอ่านนะคะ ต่อเลยนะคะ อ่า คราวนี้มาดู L A R G E อีกครั้งหนึ่งนะคะ L A R G E ครูแพรสอนแล้วถ้ามี G E จะออกเสียงเป็นจอจานนะคะ คำนี้อ่านว่า large นักเรียนจะได้ยินเสียงการสะกดของครูแพรนะคะ เพราะ G E อยู่ท้ายสุด การออกเสียงก็ต้องเป็นอยู่ท้ายสุดนะคะ large แปลว่า นักเรียนเห็นไหมคะ large จะแปลว่า ขนาดใหญ่ แก้วมีอยู่ทั้งหมดสามขนาด จะมีขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่ large แปลว่าใหญ่ อีกครั้งหนึ่งนะคะ L A R G E large ใหญ่หรือขนาดใหญ่ค่ะ โอเค next C H A N G E อ่านว่า change จอจานนะคะ C H A N G E อ่านว่า change แปลว่า เปลี่ยนค่ะ ตัวต่อมาค่ะ V E G E T A B L E vegetable vegetable เราจะไม่อ่านว่า vegetable เด็ดขาดนะคะนักเรียน อีกครั้งหนึ่งนะคะ vegetable vegetable แปลว่าอะไรคะ เยอะแยะไปหมดแปลว่าอะไรคะนักเรียน แปลว่าผักนั่นเองนะคะ One more V E G E T A B L E vegetable แปลว่า ผักนั่นเองค่ะ อย่าลืมเขียนคำแปลหลักการนะคะ เพราะเดี๋ยวจะมีการ G กับ G E ก็ยังจะเอาออกสอบนะคะนักเรียน โอเค ไปกันต่อเลยนะคะ โอเค คราวนี้เข้าสู่กระบวนการของคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยแล้วนะคะนักเรียน นักเรียนสามารถเขียนคำแปลลงไปในหนังสือเรียนก็ได้ หรือจะเขียนลงไปในสมุดเลยนะคะ แต่ท้ายคาบมีงานนะคะ เขียนลงไปในสมุดก่อนเลยก็ได้นะคะ เป็นการ list คำศัพท์ลงไป โอเค ดูรูปแรก อันนี้เป็นยังไงคะ I L L N E S S อ่านว่า illness แปลว่า อาการเจ็บป่วย ซึ่งอาการเจ็บป่วยของมนุษย์เรามีอยู่หลายประเภทมาก เจ็บฟัน เจ็บหัว เจ็บท้อง เจ็บหลัง เจ็บขา เจ็บแขน ทั้งหมดเรียกว่า illness นั่นเองนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ I L L N E S S illness อาการเจ็บป่วยค่ะ ต่อเลยนะคะ ดูจากรูปเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงคะ รูปภาพนี้นะคะ สามารถมีคำศัพท์บ่งบอกได้ถึงสองคำศัพท์จดลงไปให้หมดนะคะ ตัวแรกก่อนมาเรียนรู้ตัวแรกก่อน flu flu F L U flu เราสามารถใช้ flu หรือเราสามารถใช้ cold cold C O L D cold ทั้งสองตัวนี้แปลว่า เป็นหวัดนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ F L U อ่านว่า flu หรือ C O L D cold เป็นหวัดค่ะ ถ้าเวลาเรามีอาการเป็นหวัด เราจะใช้คำว่า flu หรือจะใช้คำว่า cold ก็ได้นะคะ ดูจากรูปต่อไปค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้ทานไอศครีมแล้วเอามือแนบแก้ม เขาน่าจะปวดอะไรคะ อาการแบบนี้เรียกว่า toothache toothache T O O T H A C H E toothache แปลว่าอะไรคะ เจ็บฟันนั่นเองนะคะ ถ้าเรารับประทานของหวานแล้วไม่แปรงฟัน เราเน้นย้ำเรื่องการแปรงฟันเป็นไงคะตอนเช้าและตอนก่อนนอนใช่ไหมคะ แต่ถ้าจะให้ดีรับประทาน เออ sorry ทำไมคะ แปรงฟัน ตอนเที่ยงด้วยก็จะดีนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ toothache toothache T O O T H A C H E toothache แปลว่า เจ็บฟันค่ะ เมื่อกี้เจ็บฟัน คราวนี้เด็กคนนี้เป็นยังไงคะ stomachache stomachache S T O M A C H A C H E stomachache แปลว่าอาการอะไรคะ ปวดท้องนะคะ ดูจากรูปเนี่ยปวดมากเลยนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ S T O M A C H A C H E stomachache แปลว่าอาการปวดท้องค่ะ รูปต่อมาชัดเจนเลยนะคะ ตรงนี้เจ็บอะไรคะนักเรียน Sore throat sore throat S O R E T H R O A T sore throat แปลว่าอาการเจ็บคอนะคะ sore throat จะแปลว่าเจ็บคอภายในนะคะ ภายในเลยนะคะ นักเรียนไม่ใช่ภายนอกนะคะ ถ้าเป็นภายนอกคือปวดคอ ถ้าเจ็บคอแบบ sore throat นี่คือข้างในอาจจะมีเสมหะ หรือว่าอาจจะมีอาการไอร่วมนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ sore throat sore throat S O R E T H R O A T sore throat เจ็บคอค่ะ รูปต่อมาเป็นยังไงคะ การบ้านเยอะจังเลย มีอาการยังไง ปวดหัวหรือเปล่า Headache headache H E A D A C H E headache ปวดหัวหรือว่าปวดศีรษะนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ headache headache H E A D A C H E headache ปวดหัวหรือว่าปวดศีรษะนะคะ อ่า วันนี้เรียนรู้คำศัพท์ไปเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วย เบื้องต้นที่นักเรียนหรือว่าคนทั่วไปสามารถเป็นกันได้ง่ายๆนะคะ นักเรียน เช่นอาการเจ็บคอ ปวดท้อง เจ็บฟัน ปวดหัวอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทายมา ทายซิเราจะได้ทำอะไรกัน Homework for today. Read the vocabularies and write it in the notebook. อีกครั้งหนึ่งนะคะ Read the vocabularies and write it in the notebook. ให้ vocabularies แปลว่าคำศัพท์ทั้งหมดเลยนะคะ อ่านคำศัพท์ทั้งหมดแล้วคัดลงไปในสมุดมาอย่างละหนึ่งหน้ากดเดิมเลยนะคะ แล้วให้เว้นบรรทัดนะคะ คำศัพท์ที่เรียนไปเมื่อกี้ก็ได้แก่ illness อาการเจ็บป่วยนะคะ flu and cold คัดมาแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้อง flu หนึ่งหน้า cold หนึ่งหน้า แต่ถ้านักเรียนขยันสามารถคัดได้นะคะ เพราะการคัดจะทำให้เกิดการจำนะคะ flu and cold ที่แปลว่าเป็นหวัดนะคะ stomachache ปวดท้อง toothache ปวดฟัน headache ปวดหัว แล้วก็ sore throat เจ็บคอนะคะ ถ่ายรูปส่งครูแพรเพื่อบันทึกคะแนนนะคะ นักเรียน เพราะว่าคะแนนคัดเป็นคะแนนฟรี คัดเสร็จได้เต็มไปเลยเป็นคะแนนช่วยก่อนสอบนั่นเองค่ะ Okay guys, how's about today? Today is very easy, right? วันนี้ค่อนข้างจะง่ายนะคะ เพราะเป็นการท่องจำคำศัพท์แล้วคัดอย่างเดียวนะคะ นักเรียน เหมือนเดิมนะคะ ติดต่อได้ตามช่องทางนี้นะคะ คือ Facebook YouTube แล้วก็ Line นะคะ and I will see and I sorry and I will see you next class. Have a great day everyone. สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ